สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาสอนการปรับลดแสงนะคะคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะคะ ซึ่งคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบ all in one นะคะ ปรับลดแสงหน้าจอนะคะ แบบนี้นะคะ แสงลงแสงขึ้นแบบนี้นะคะ โดยนะคะมีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เรานะคะมาดูที่แป้นคีย์บอร์ดนะคะ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะคะจะใช้ ปุ่ม 2 ปุ่มนะคะในการเพิ่มลดแสงนะคะ นั่นก็คือนะคะปุ่มฟังก์ชันตรงนี้นะคะ ฟังก์ชันนี้นะคะ แล้วนะคะปุ่มที่ 2 นะคะ บางคนอาจจะอยู่ F5 หรือ F5 นะคะ คือลดแสงนะคะ F6 นะคะ คือเพิ่มแสงนะคะ เราจะต้องกดนะคะ ปุ่มฟังก์ชันนะคะ ปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ Fn นะคะ พร้อมกับ ถ้าเราต้องการลดนะคะ ก็ต้องกดปุ่ม F5 ถ้าต้องการเพิ่มแสงก็กดปุ่ม F6 นะคะ เราจะสาธิตนะคะ นิ้วชี้นะคะ เราอยู่ที่ปุ่ม Fn นะคะ นิ้วก้อยนะคะ เราจะอยู่ที่ปุ่ม F5 นะคะ เรากดค้างไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่ม F5 ดูหน้าจอนะคะ อันนี้คือลดแสงนะคะ แล้วถ้าเราอยากเพิ่มแสงนะคะ เราก็กด F6 แบบนี้นะคะ อันนี้คือเพิ่มแสงนะคะ เพิ่มแสงหน้าจอนะคะ ถ้าอยากลดแสงนะคะ ก็กดปุ่ม F5 นะคะ ก็จะเป็นลดแสงหน้าจอแบบนี้นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ในการเพิ่มลดแสงหน้าจอ คอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะนะคะ หรือว่าโน้ตบุ๊กบางยี่ห้อนะคะ ก็จะใช้การเพิ่มลดแสงเหมือนกันนะคะ ก็คือใช้ปุ่มฟังก์ชันนะคะ Fn นะคะ ควบคู่กับปุ่ม F5 หรือ F6 นะคะ F5 ลดแสงนะคะ ดูสัญลักษณ์ก็ได้นะคะว่าเพิ่มหรือลดนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ